ตอนนี้มาให้อาหารปลาที่ทับแก้วนี่ เราจะลองเอาอันนี้โยนลงไปกัน
ทำให้สุภกร ทำนี้ด้วย
<laughs> เราจะ ลองเอาอันนี้โยนลงไปว่ามันจะยังไงบ้างจริง มาดูกัน
อุ้ย ตกใจเอ้าปลาไม่กินเลย
มองเห็นเปล่า ปลาไม่กินน่ะ ฮะ คุณปลาไม่กินจริงๆเหรอ
ใหญ่เกินไป
เฮ้ยทำไมไม่กินน่ะ
<laughs> ชิ้นใหญ่เกินปลากลัวดิ
จริงเหรอ
<laughs>
เฮ้ยไม่กินจริงๆอ่ะตายแล้วแล้วเสียของทะลึ่งด้วย
นี่ไงนี่ไงมันตอดกินแล้ว
ปลาไม่กินน่ะ
นี่ไงนี่ไงมันกินแล้วกินแล้ว
แต่อันเล็กๆอย่างเงี้ยปลากิน <laughs> อันโยนแค่เนี้ย กิน มันไปอยู่ใต้สะพานแล้วว่าน่าเกลียด
นี่ไงมันแย่งกินกัน มานี่มานี่
ทำหน้า ไหนอะ
ไปแล้วหมดแล้ว
อ๋อออกหมดแล้วแย่งกันหมดแล้ว <laughs> แต่อันเล็กๆเนี่ยแย่งกันดีมากเลย <laughs> ทะลึ่งแอบทะลึ่ง